BIRD BIKE การช่างนะครับ วันนี้ร้าน BIRD BIKE ก็ มีเคสของคุณพี่ท่านหนึ่งที่ เป็นดิสเบรก แต่เบรกมันหาย คุณพี่เขาก็อยากจะทำให้เบรกมันดี โดยที่คุณพี่เขาก็ไม่รู้นะครับว่า น้ำมันไฮดรอลิก ใส่ดิสเบรกมันต้องเป็นเกรด mineral oil ยกเว้นแค่บางยี่ห้อนะครับ ที่เป็นเกรดแบบ dot สาม dot ห้า แต่ถ้าเป็นเบรกชิมาโน่ยังไงก็ต้องเป็น mineral oil คราวนี้พี่เขาก็ไม่รู้ <laughs> เขาเปิดฝา แล้วก็เอาน้ำมันเบรกรถที่เป็นแบบเหมือนน้ำมันเกรดมอเตอร์ไซค์ใส่เข้าไป คราวนี้เราก็เรามาตั้งดิสเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเบรกมันจม เราก็เลยต้องถามประวัติก่อนว่า เอ๊ะทำไมมันจมแล้วมันจมเพราะอะไรปรากฏว่าพี่เขาเล่าให้ฟังผมตกใจบอกอ้าวอย่างนี้ผมต้อง ล้างทั้งระบบทิ้งใหม่เลย เพราะงั้นวันนี้ก็เป็นการไล่ดิสเบรกนะครับ ก็เก็บความรู้วันนี้ก็ จะบอกแค่ว่าน้ำมันดิสเบรกจักรยานต้องดูด้วยนะครับ ว่าแต่ละตัวเขาใช้ดิสเบรกแบบไหนอะไร เกรดไหน อย่าใส่ผิดใส่ผิด ผมต้องมานั่งไล่เหนื่อย เพราะว่าต้องทิ้งทั้งระบบนะครับ และต้องใช้น้ำมันก็เป็นจำนวนเยอะนะครับ mineral oil ที่ใช้ ยังไงก็ต้องเป็นอย่างน้อยต้องเป็นชิมาโน่นะครับ ชิมาโน่ mineral oil ดีสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ดิสเบรกต่อ ส่วนวิธีการไล่ดิสเบรกเนี่ยเดี๋ยววันหลังมีคลิปมาให้ดู แต่วันนี้ขอจบแค่